สวัสดีครับ พบกันวันส่งท้ายสัปดาห์ วันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ เป็นศุกร์เล็กๆของนักลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ เพราะว่าดัชนีบวก ส่วนที่จะสุขหรรษาจริงๆก็ เป็นนักลงทุนที่ถือหุ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ไว้ เพราะวันนี้เป็นพระเอกต่อ รอบนี้มาเร็วมาแรงครับ หุ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเดลต้า เค ซี อี หรือฮานา วิ่งกันยกโขยงเลย เป็นพระเอกนำตลาด แล้วก็มีส่วนขับเคลื่อนดัชนีด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนการซื้อขายในนักลงทุนรายกลุ่มวันนี้ ฝรั่งกลับใจครับ ขายมาสี่วันหนักๆ จนใจเสียกันแล้ว วันนี้กลับมาซื้อไม่มากหรอกครับ แต่แค่นี้ก็ชื่นใจ เจ็ดร้อยกว่าล้าน เราไปดูรายละเอียดของตลาด ส่งท้ายสัปดาห์กัน วันนี้ดัชนีมาปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดสามแปด จุด เพิ่มขึ้นมา สองจุดสี่สาม จุด มูลค่าการซื้อขายครับ ก็ ไปปลายสัปดาห์ชะลอการลงทุนกัน ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ด ล้าน ก็แฟบลงไปนะครับ มูลค่าการซื้อขายหรือวอลลุ่ม ส่วน สิบ อันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุด อันดับหนึ่ง ฮานา ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บวกไป ห้าบาท เจ็ดสิบห้า นี่เพิ่งเห็นราคา สามสิบ บาทต้นๆหยกๆเลยนะเนี่ย วันนี้บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ปตท.เออราคาน้ำมันก็ลงนะ วันนี้ฮึดสู้ขึ้นมานะครับ สามสิบสามบาท ห้าสิบ บวก ห้าสิบ สตางค์ เค ซี ห้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า บวก สามบาท ห้าสิบ ซี พี แอล หกสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า บวก ยี่สิบห้า สตางค์ อันดับห้า เอ โอ ที เจ็ดสิบสี่ บาท ลงไป ห้าสิบ สตางค์นะครับ เดลต้า อันดับหก หกร้อยหกสิบ บวก ยี่สิบสอง บาท อันดับเจ็ด บี เอส สองร้อยสิบสอง ลงอีกหนึ่งบาท Advance อันดับแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกขึ้นมา สาม บาท อันดับเก้า สผ.ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราคาไม่เปลี่ยนแปลง และ K-Bank อันดับสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ลง ห้าสิบ สตางค์ ดูการซื้อขายนักลงทุนรายกลุ่มนะครับ วันนี้เหมือนเกรงอกเกรงใจกันมั้ง ซื้อขายกันไม่มาก ดูกันครับ เริ่มที่นักลงทุนสถาบันขาย สองร้อยสิบสาม ล้าน เออ ไม่เปลี่ยนใจเลยนะ ไม่กลับข้างเลย สองร้อยสิบเอ็ด ล้านครับ นักลงกองทุน นักลงทุนสถาบันก็ส่วนใหญ่เป็นกองทุนนะครับ พอร์ตโบรกเกอร์ ซื้อ ยี่สิบแปด ล้าน ฝรั่งซื้อนะครับ วันนี้ เจ็ดร้อยสิบหก รายย่อยถือโอกาสได้ได้ระบายของหน่อย ขายไป ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ตลาดหุ้นเพื่อนบ้านยานเอเชีย ความจริงเนี่ย วันนี้นะฮะ ตลาดหุ้นทั่วโลกก็แบบ เคลื่อนไหวในกรอบที่แคบ ฟิวเจอร์ดาวโจนส์บวกไปนะฮะ ร้อยจุด ตลาดหุ้นยุโรปส่วนใหญ่ก็บวกกันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คืนนี้ดูแล้วตลาดหุ้นฝั่งตะวันตกนี่ มีโอกาสครับคึกคักสดใส รวมทั้งดาวโจนส์ส่วนเพื่อนบ้านย่านเอเชียวันนี้แกว่งตัวในกรอบที่แคบมาก นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวนะครับลบสามสิบจุดฮั่งเส็งของฮ่องกงลบห้าสิบสามจุดแล้วก็จีนลบสิบเจ็ดจุดมาบวกลบค่าๆกันในกรอบที่แคบมากไม่ได้ชี้นำเลยนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้กลุ่มชิ้นส่วนเป็นตัวขับเคลื่อนดัชนีสร้างความคึกคักก็จะมีปตท.ด้วย จะมีแอดวานซ์ด้วยช่วยๆกัน แล้วฝรั่งกลับมาซื้อครับ ต้องดูกันนะครับสัปดาห์หน้าท่าทีฝรั่งเป็นยังไง กลับมาหลอกเราหรือเปล่าหรือกลับมาซื้อจริงถ้ากลับมาซื้อจริงบรรยากาศก็อาจจะพลิกกลับได้จากที่เรากำลังถอยล่นไป เตรียมไปสู่แนวรับ หนึ่งพันหกร้อย จุดอาจจะค่อยๆขยับแล้วมีโอกาสได้ลุ้น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดในปลายปีก็ได้ หนึ่งหกห้าศูนย์ ในรอบนี้ ยังตีฝ่าไปไม่พ้นนะครับ เอาละวันนี้ถือว่าบรรยากาศการลงทุนนี้คลี่คลายไป แต่ว่าหุ้นเก็งกำไรหุ้นร้อนยังไม่มานะครับ แล้วก็คงจะมาช้าหน่อย เพราะนักลงทุนยังกังวลกับผลกระทบ ของหุ้นมออยู่ ไม่กล้าเล่นบางคนก็ถอดใจเลยนะครับไม่เอาแล้วเข็ดแล้ว สมควรจะเข็ดครับ เพราะหุ้นตัวเล็กตัวร้ายตัวร้อนนี่อันตราย ไม่มีปัจจัยพื้นฐานไม่มีปันผลไม่รู้เล่นกันได้ยังไงแต่มีกองเชียร์มีหน้าม้าคอยเชียร์นะครับเอาละนอนหลับฝันดีครับเรากลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หลังปิดตลาด ก็หวังว่า ฟื้นตัวแล้วจะฟื้นได้ต่อเนื่อง วันนี้สวัสดีครับ